สวัสดีค่ะนักเรียน เราพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ เราเรียนเปิดมาเรียนได้ไม่นานนะคะ ตอนนี้เราต้องหันกลับมาออนไลน์อีกแล้วนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนาะ ตั้งใจเรียนนิดนึง แต่วันนี้เรามาเจอกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ สังคมเราได้ทบทวนหมดไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็มาเจอประวัติศาสตร์ ซึ่งสอบ ครั้งที่จะสอบเนี่ย เรายังค้างอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็เรื่องของประวัติศาสตร์นะคะ อ่า ก็เจอกันเหมือนเดิม คุณครูคนเดิมนะคะ อ่า วันนี้เราก็มาพบประวัติศาสตร์ในเรื่องของ การพัฒนาอาณาจักรกรุงธนบุรีนะคะ อ่า กรุงธนบุรีนี้ก็คือเป็นอาณาจักรที่ ก่อนหน้าเรานี้แหละนะ ปัจจุบันนี้เราก็เรียกว่าอาณาจักรกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ อาณาจักรกรุงธนบุรีก็เป็นอาณาจักรที่ต่อจากอยุธยานะคะ อ่า ก็ได้เริ่มมาจากการกอบกู้เอกราชของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ อ่า อันนี้มาดูรายละเอียดในนี้กันนะคะว่าอาณาจักรธนบุรีเนี่ยก็มีเมืองหลวงชื่อว่ากรุงธนบุรีนะคะซึ่งได้รับสถาปนาเมื่อพศสองพันสามร้อยสิบ นะคะ แล้วก็สิ้นสุดลงเมื่อพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้านะคะ ในช่วงเวลานี้อาณาจักรธนบุรีเนี่ยก็ได้พัฒนาบ้านเมืองการปกครองนะคะ ด้านการเศรษฐกิจ แล้วก็ด้านสังคมวัฒนธรรมไว้หลายด้านนะในยุคของ พระเจ้าตากสินนะคะ หรือเรียกว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีนะคะ เราก็มาดูกัน นะนอกเหนือจากในหนังสือเรามาดูในนี้ก่อนนะคะ ในนี้ก็จะมีความรู้ ให้มากขึ้นนะคะ อ่าเราก็จะมาแยกดูเรื่องของการกอบกู้เอกราชและสถาปนาอาณาจักรกรุงธนบุรีกันนะคะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร นะคะ ซึ่งภายหลังที่พระเจ้าตากสินเนี่ย ได้ ภายหลังที่พม่ายึดกรุงศรีอยุธยาไว้ได้นะคะ เมื่อพศสองพันสามร้อยสิบ ก็ทำให้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นศูนย์กลางการบริหารแผ่นดินของไทย นะเป็นเวลามานานถึง สี่ร้อย ปี แล้วก็ล่มสลายนะคะ ก็ทำให้การผู้นำท้องถิ่นต่างๆเนี่ยพยายามรวบรวมคนไทย ซึ่งหนีกระจัดกระจายไปในที่ต่างๆเนี่ยให้กลับมารวมตัวกันนะในบรรดาผู้นำเหล่านั้นก็คือพระเจ้าตากสินนะคะ แล้วก็บรรดาขุนนางต่างๆที่อยู่ในอยุธยาเนี่ย ได้รวบรวมกำลังพลนะจากการตี กองทัพพม่านะตรงนั้นมาตีที่ค่ายโพสามต้น นะคะที่กรุงศรีอยุธยา นะหลังจากที่ปล่อยให้อยุธยาเนี่ยถูกพม่ายึดครองอยู่เจ็ดเดือนนะคะแล้ว พระเจ้าตากสินก็รวบรวมสมัครพรรคพวกเมืองต่างๆเนี่ยที่ครูได้กล่าวไว้ล่วงหน้ามาแล้วเนี่ย ก็เข้ามายึด กองทัพ ที่ค่ายโพสามต้นนะคะจนพม่าเนี่ยแตก พ่ายไป อ่ะนี้พอดูการกอบกู้เอกราชสถาปนากรุงธนบุรีนะพระเจ้าตากสินเนี่ยก็ยึดกลับคืนมานะคะราษฎรก็พร้อมจะอัญเชิญให้พระองค์เนี่ยขึ้นครองราชย์ แล้วก็ทรงเฉลิมพระนามว่า สมเด็จพระบรมราชาที่สี่ นะสมเด็จพระบรมราชาที่สี่แต่คนทั่วไป ขนานนามให้ท่านใหม่ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะซึ่งเป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนื่องจากสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีส่งผลให้บ้านเมืองเราเนี่ยกลับคืนมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่พม่ามารวบรวมครอบคลุมไว้ถึงเจ็ดเดือนนะคะ อ่า คือพม่าเข้ามาครั้งที่สองนะคะอ่าทีนี้มาดูการกอบกู้เอกราชของพระองค์เป็นอย่างไรบ้าง นะคะนี่นักเรียนเคยเห็นรูปนี้ไหม อยู่ที่ไหนเอ่ย นะถ้านักเรียนไปแถวย่านฝั่งย่านเอ่อวงเวียนใหญ่ นะคะนักเรียนก็จะเห็นรูปท่านตรงนี้นะอยู่ที่ตรงวงเวียนใหญ่นะคะ อ่ะ มาดูการกอบกู้ของพระองค์เนื่องจากปัจจัยต่างๆดังนี้นะคะ หนึ่งกองกำลังมีกำลังมากขึ้นนะพระเจ้าตากสินก็เลย ทรงมีบรรดาศักดิ์เป็นพระเจ้าตากนะคะแล้วก็มีทหารจำนวนหนึ่งก็ได้ต่อสู้กับพม่านะที่ติดตามมาเนี่ยได้รับชัยชนะทุกครั้งความสามารถของพระองค์นี่เก่งมาก นะคะ อ่ะสองเป็นที่ยอมรับจากการอำนาจนะจากเมืองต่างๆนะยอมรับ ในระยะแรกกองทัพพม่าเนี่ยเอ้ยกองโทษโทษกองทัพของพญาตากเนี่ยถูกต่อต้านจากเมืองต่างๆ นะที่เดินทัพผ่านมาแต่พญาตากก็มิได้ย่อท้อนะพระองค์ก็ได้ใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยการชักชวน ให้เจ้าเมืองต่างๆนะให้เข้ามาร่วมเป็นพรรคพวก เช่นเจ้าเมืองระยองนะพญาตากก็สามารถตั้งกองทัพที่เมืองระยองก่อน แล้วภายหลังก็จึงได้ชักชวนชาวเมืองจันทบุรีนะยอมเป็นพรรคพวกอีกแต่ชาวเมืองจันทร์ก็กลับส่งทหารไปโจมตี นะคะ อ่านี่มาดูถึงการยอมรับอำนาจจากเจ้าเมืองต่างๆนะคะพญาตากก็ใช้วิธีเด็ดขาด นะโดยสั่งให้ทหารเนี่ย รับประทานอาหารให้อิ่ม แล้วก็ทุบหม้อข้าวหม้อแกง นะหม้อข้าวหม้อแกงสมัยนั้นจะทำด้วยหม้อดินนะใช้ดินมาปั้นนะคะ เวลาแตกก็คือแตกเลยประกอบไม่ได้อีกแล้วนะคะพระองค์ก็ให้ทหารเนี่ยกินอาหารให้อิ่มน้ำสำราญเรียบร้อยเลยแล้วก็ทุบหม้อทั้งหลายเนี่ยให้แตกให้หมด แล้วก็ไปโจมตีที่เมืองจันทบุรี ด้วยความที่ว่า ถ้าไม่ชนะ ก็ไม่มีอาหารจะกิน นะก็จะต้องอดข้าวก็เลยจึงเป็นทำให้ว่าต้องทำให้ทหารเนี่ยมีความมุมานะ ให้ทหารเนี่ยจะอดข้าวด้วยกัน ทุกคนก็ต้องอดก็อดด้วยกัน ก็โดยใช้วิธีนี้นะพระยาตากก็เลยจึงยึดเมืองจันทบุรีได้สำเร็จ เพราะด้วยความฮึกเหิมของทหารที่จะไม่มีข้าวกิน นะคะ อ่ะอันที่สอง การพัฒนาการของอาณาจักรธนบุรีในด้านต่างๆต่อนะคะ อ่าหลังจากที่ทำนุบ้านเมืองในสมัยธนบุรีแล้วก็ใช้แบบอย่างอยุธยามาเป็นแบบในการปฏิบัติ ก็มีการพัฒนาให้เหมาะสมกับสภาพบ้านเมืองในด้านต่างๆนะคะเช่นอะไรบ้าง เช่นการเมืองการปกครองนะการเมืองการปกครองนี้สมเด็จพระเจ้าตากสินก็ทรงจัดระเบียบราชการดังนี้ จัด ไว้เป็นแบบแผนนะคะหนึ่งการปกครองส่วนกลางอันนี้นักเรียนต้องจำไว้นะคะเออการปกครองส่วนกลางนะคะ อ่าการปกครองส่วนกลางเนี่ย ก็ประกอบไปด้วยอัครเสนาบดี นะคะอัครเสนาบดีซึ่งเป็นที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์มีสองตำแหน่งคือสมุหนายกและ สมุหกลาโหม นะแบ่งการปกครองออกเป็นสี่กรมนะก็เป็นกรมจตุสดมขึ้นมาอยู่กับอัครเสนาบดีทั้งสองฝ่าย แล้วก็มีเสนาบดีในการแต่ละกรม นะ อ่าทีนี้มาดูเช่นเสนาบดีกรมเวียง เสนาบดีกรมเวียงก็จะทำหน้าที่ดูแลความสงบทั่วไปภายในราชธานีราชธานีก็คือในเมืองนะคะ ส่วนเสนากรมวังก็จะทำหน้าที่ดูแลราชสำนักแล้วก็พระมหากษัตริย์ เสนาบดีกรมคลัง ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการเก็บภาษี นะเกี่ยวกับการเก็บภาษีนะคะ เสนาบดีเกี่ยวกับกรมนา กรมนาก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับเกษตรนะคะก็จะดูเก็บภาษีผู้ที่ทำอาชีพการเกษตรพวกเพาะปลูกปลูกข้าวปลูกพวกพืชสวนอะไรต่างๆเนี่ยภายในประเทศนะคะ อันนี้คือหน้าที่การปกครองของสมัย พระเจ้ากรุงธนบุรีนะคะนอกจากนี้ก็จะมีจตุสดมที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการตัดสินคดีความต่างๆนะก็ทำหน้าที่เป็นกลุ่มอีกด้วย ค่ะ อ่าสองการปกครองแบบหัวเมืองอ่าการปกครองแบบหัวเมืองก็แบ่งการปกครองออกเป็นสามส่วนดังนี้ อ่านักเรียนดูไว้หนึ่งหัวเมือง ชั้นในนะหรือเมืองจัตวานะก็คือเมืองที่อยู่รอบๆเมืองหลวง ซึ่งปกครองเมืองเรียกว่าผู้รั้งเมืองอ่าผู้รั้งเมืองนะคะ อันนี้ต้องเรียนจำไว้นะว่าผู้รั้งเมืองคืออะไรก็คือมีหน้าที่รับสั่ง จากส่วนกลางไปปฏิบัติโดยตรง สองหัวเมืองชั้นนอกนะหัวเมืองชั้นนอกหรือเมืองพญามหานคร อันนี้ตั้งห่างจากเมืองหลวงออกไป ซึ่งมีการกำหนดฐานะว่าเมืองที่อยู่ตามลำดับความสำคัญเนี่ยก็คือเมืองเอกพระราชวังเดิมธนบุรี เมืองชั้นโทและเมืองชั้นตรีของพระมหากษัตริย์ ทรงแต่งตั้งข้าราชการผู้ใหญ่นะให้เป็นเจ้าเมืองไปปกครองนะคะ อันนี้ การกำหนดแต่ละ ฐานะไม่เหมือนกันนะคะ อ่านี้ต่อมาการปกครองหัวเมือง การปกครองแบบหัวเมืองก็แบ่งออกการปกครองออกเป็นสามส่วนอีกนะ ก็ได้แก่ การปกครองหัวเมืองประเทศราช นะในสมัยกรุงธนบุรีเนี่ยประเทศราชซึ่งมีอิสระในการปกครองตนเอง แต่ต้องส่งเครื่องบรรณาการนะก็คือเมืองประเทศราชคือเมืองที่อยู่ใต้การปกครองเนี่ย นะก็ต้องส่งเครื่องบรรณาการ เครื่องบรรณาการนั้นเช่นอะไร เช่นต้นไม้เงิน ต้นไม้ทอง มาถวายที่เมืองหลวงกำหนด ซึ่งถือว่าเป็นการยอมรับพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ ซึ่งประทับอยู่ที่กรุงธนบุรี นอกจากนี้ก็ยังให้พวกสมุหนายกหัวเมืองนอกฝ่ายเหนือเนี่ย ส่วนหัวเมืองชายทะเลก็จะเป็น ชายฝั่งทะเลตะวันออกนะหัวเมืองฝ่ายใต้ อยู่ในความดูแลของพระคลัง เหมือนเช่นอยุธยาตอนปลายนะคะ อันนี้คือการแบ่งการปกครองของพระองค์ออกเป็นสามส่วนนะคะ อ่าอันนี้คืออะไร นี่คือเป็นที่เป็นพระราชวังเดิมนะพระราชวังเดิมก็คือ เป็นที่อยู่ของ พระเจ้าตากสิน นะคะ ก็จะอยู่แถว เอ่อใกล้ๆฝั่ง กรมอู่ทหารเรือทางนั้นท่านนักเรียนเคยไปนะเอ่อเพราะว่าย่านนั้นจะอยู่ใกล้ๆพระราชวังเดิมของพระองค์เนี่ย เช่นใกล้ๆศิริราชเนี่ย ตรงนั้นเขาจะเรียกว่า ไปวังหลังวังหลังอะไรคือย่านแถวนั้นน่ะนะคะ อ่าอันนี้คือรูปปั้นของพระองค์นะ อันนี้เป็นเมืองเก่าแก่ นะคะ อ่าฉะนั้นชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราค่อยมาดูรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะอ่าฉะนั้นชั่วโมงนี้เราก็มาดูถึงเรื่องราวความเป็นมาของ พระเจ้าตากสินกันว่าพระองค์เนี่ยมีการปกครองแบบใดแบ่งการปกครองแบบใดนะคะอ่านักเรียนก็อ่านทบทวนในแบบเรียนหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดได้ อีก อีกหน่อยหนึ่งนะคะ ก็ไม่ใช่ค่ะนักเรียนขอโทษขอโทษ นะพระเจ้ากรุงธนบุรีก็นักเรียนดูได้ในหน้า สองร้อย สองร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ ขอโทษนะคะอ่านักเรียนก็ดูทบทวนเนื้อหาได้อีกหน้าสองร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะแล้วก็หน้าสองร้อยสี่สิบสองนะในหน้าสองร้อยสี่สิบสองนี้ก็จะแบ่งเป็นแผนผังออกมาให้นักเรียนดูได้เลยนะคะฉะนั้นวันนี้เราไม่มีการบ้านแต่การบ้านก็คือให้นักเรียนกลับไปทบทวนในหนังสือสองร้อยสี่สิบเอ็ดและสองร้อยสี่สิบสอง นะคะฉะนั้นคุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ